อาจารย์อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้พบกับท่านผอ.บุญเลิศ ค่อนสะอาด ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ สวัสดีท่านผอ.ครับ
ดีครับ
ท่านผอ.ได้มีโอกาสได้ เอ่อ ได้เป็นครูเนี่ยมากี่ปีแล้วครับท่านผอ.
ผมเป็นครูมา สามสิบสี่ ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ
อืม จุดเริ่มต้นของการที่ได้มีโอกาสเลือกวิชาชีพครูนี่มีความเป็นมาอย่างไรครับ
ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องของความหักเหในชีวิตนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้เป็นคนที่รักในวิชาชีพครู จึงได้หลังจากจบมศสามเนี่ยครับ ก็เลยไปเรียนทางสายช่าง เรียนทางด้านวิทยาลัยเทคนิค จบทางด้านช่างกลโรงงานมา มีโอกาสครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย ไปเป็นเพื่อนพี่สาวเพื่อที่จะไปสอบบรรจุ
อืม
ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ปรากฏว่าเขาเปิดรับสมัครปวชด้วย ก็เลยลองลองสมัครดู ปรากฏว่าสอบได้ ก็เลยได้เป็นครูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมา
อืม
แต่ถามว่าพื้นฐานความเป็นครูเรามีไหม เรายังไม่มีครับ
อืม ก็คือว่าฟ้าลิขิตชีวิตให้เกิดมาเป็นครูแล้วแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่ ไม่ได้ตั้งใจมาตั้งแต่แรกเลยแต่เมื่อมีโอกาสได้เข้ามาใช้ชีวิตเป็นครูแล้ว
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้มีพื้นฐานเดิมแต่เริ่ม ก็เริ่มผูกพันกับอาชีพครูใช่ไหมครับท่านผอ.มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ ในเราโอกาสที่เราไปเป็นครูครั้งแรกเนี่ย เราไปอยู่ในชนบท ซึ่งต้องยอมรับว่าในชนบทนั้นในสมัยนั้นเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างจะทุรกันดารจริงๆ
อืม
เราเห็นชีวิตของเด็กๆ เราก็เกิดความสงสาร ถึงแม้เราจะยังไม่มีความรักในอาชีพครูก็จริงอยู่ แต่ในความผูกพันด้วยกันมาเนี่ย เราจะพบว่าเด็กที่อยู่นั้นมีแต่ความขาดแคลนนะครับ แต่เขาก็สู้ชีวิตอยู่ได้
อืม
จนหลังจากเราทำงานเรื่อยๆมาเนี่ย เราเริ่มจะเข้าใจในถึงความเป็นครูจริงๆว่าในการที่เราหนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ย เราสอนเด็กโดยไม่มีเป้าหมายอะไรเลยโดยที่เราไม่คิดถึงว่าผลกรรมที่ก่อไว้กับเด็กเนี่ย
อืม
มันจะเกิดเป็นผลดีหรือไม่ดีในอนาคตเราไม่รู้เลย
อืม
จนผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งหลายปีมากพอสมควรเนี่ยครับ มีโอกาสได้เรียนต่อเพิ่มเติมขึ้นทางด้านสายครู มีโอกาสเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ จากวัย สิบเก้า ปีที่บรรจุครั้งแรกจนมาอายุ ยี่สิบ กว่าๆ หลังจากได้บวชเรียนมาแล้วเนี่ย
อืม
มีความรู้สึกมีความเข้าใจในโลกมากขึ้นว่าเออการที่เราทำหน้าที่ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเราต้องทำด้วยใจ
อืม
นั้นการที่เราใช้ใจทำงานเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เราเกิดความรักในสิ่งนั้นๆแล้ว เราก็มีความตั้งใจเต็มที่
อืม อะไรคืออุดมการณ์สำคัญในการเป็นครูของท่านผอ.คะ
หลังจากที่เราเป็นครูเนี่ย เรานึกย้อนไปถึงในอดีตที่เรามีครูบาอาจารย์ ซึ่งให้ความรักความเมตตามาตลอดนะครับ จากการที่ผมเป็นเด็กที่มีฐานะยากจน เรียนจบมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้เนี่ย เนื่องจากว่ามีครูบาอาจารย์ท่านเกื้อหนุนมาตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแบบนักเรียน
อืม
สมุดดินสอที่ใช้ในการเรียนเนี่ย คุณครูจะให้ จนวันหนึ่งเราขึ้นมาเป็นครูเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า การที่คุณครูของเราเองเนี่ย ให้ความรักกับเรามาจนเราเติบโตอย่างสมบูรณ์ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ถ้าเรากลับไปเป็น เหมือนคุณครูของเราบ้างเนี่ยเราให้ความรักความอบอุ่นกับเด็กนี่คือแรงบันดาลใจแรกคือว่าเราเห็นครูที่เราสอนเรามาเนี่ย ท่านรักเมตตาศิษย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อืม
นั้นเราเองก็ควรจะต้องนำแบบอย่างนั้นมาปฏิบัติบ้าง
อืม
ก็เลยเริ่มคิดในหน้าที่เราตอนตอนเป็นหน้าที่ครูผู้สอน ก็คิดว่าทำอย่างไรให้เด็กที่อยู่กับเรานั้นมีความสุขและเขามีความรู้ด้วย
อืมก็คืออุดมการณ์ก็คือเพื่อให้ความรู้แล้วก็ให้ความสุขกับลูกศิษย์
ครับ
อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือได้เข้าใจหัวใจของคนเป็นครูเมื่อเราได้เป็นครู
ครับ
ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
อืมแล้ว ในการตั้งใจสอนเด็กๆเนี่ยการปลูกฝังพวกเขาสอนให้เขาเป็นคนดีเนี่ยท่านผอมีมีวิธีคิดมีกระบวนการในเรื่องนี้อย่างไร
ในการสอนให้คนเป็นคนดีนั้น เป็นเรื่องที่หนึ่งคุณครูแต่ละคนนั้นจะต้อง ใช้ใจตัวเอง ผม ไม่ว่าที่จะอยู่โรงเรียนที่ผ่านมาหรือปัจจุบันเนี่ยจะบอกคุณครูเสมอว่าให้ใช้ความรักไปนำความรู้ให้เด็กๆนั่นคือการที่ครูเนี่ยจะต้อง ให้ความรักความอบอุ่นความเมตตากับนักเรียน ซึ่งจริงๆแล้วในจรรยาบรรณครูเนี่ยเขาได้พูดถึงเรื่องความรักความเมตตาต่อศิษย์อยู่แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจในความรักนั่นคือเช่น
อืม
ตอนเช้ามาแล้วเราเห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งเขามีอาการผิดปกติไม่เหมือนคนปกติทั่วๆไปเช่นมีอาการง่วงมีอาการซึมเรื่องนี้เราควรจะถามไถ่เด็กว่าเด็กไม่สบายหรือเด็กรับทานอาหารมาหรือเปล่าถ้าเขายัง ไม่รับทานอาหารมาก็ควรให้เขาไปรับทานอาหารเสีย
อืม
หรือถ้าไม่สบายเนี่ยเราควรจะดูแล ว่าเขามีหยูกยามาทานหรือเปล่าหรือทานยาหรือยัง
อืม
ซึ่งทำให้เราได้รู้พื้นฐานเบื้องต้นก่อนว่าอาการที่เรา เห็นนั้นน่ะมันมาจาก สาเหตุใด ไม่ได้หมายความไปลงโทษว่าเด็กคนหนึ่งที่
อืม
นั่งเรียนแล้วไม่สงบนิ่งเหมือนคนอื่นเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ใส่ใจเรียน
อืม
ต้องอาจจะเกิดจากเรื่องปัญหาทางกายหรือเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยพยายามบอกครูทุกคนว่าต้องทำอย่างนี้ก่อนนั่นคือ
อืม
รักและเมตตาเขาก่อนซึ่งเคยเจอด้วยตัวเองครั้งหนึ่ง คุณครูมาฟ้องว่า มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาเรียนทีไรก็นั่งหลับ
อืม
แล้วคุณครูก็จะพยายามลงโทษก็เลยบอกขอขอคุยกับเด็กได้ไหม เพราะว่าเด็กคนนี้จะต้องลุก ออกจากบ้านไปกับยาย
อืม
เพราะยายไปขายของในตลาดต้องออกจากบ้านแต่ตีสี่ ไปช่วยยายขายของในตลาดเพราะยายไม่กล้าปล่อยหลานไว้ที่บ้าน กลัวว่าจะเกิดอันตราย
อืม
นั่นเด็กก็ต้องตื่นแต่ตีสี่แล้วไปนั่งในตลาดจนถึงหกโมงเช้า ยายถึงจะจ้างรถสามล้อมาส่งหลานที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นเด็กตื่นแต่เช้า ก็เลยเข้าใจว่าเออเรื่องจริงๆมันเป็นอะไรก็บอกคุณครูว่า
อืม
ควรจะดูแลเด็กเหล่านี้เช่นเมื่อเขามาถึงโรงเรียนอาจจะให้เขาพักผ่อนสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก่อนก็ได้เพราะว่าเป็นการชดเชยในสิ่งที่เสียไป
อื
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราพยายามจะบอกกันว่าปรัชญาของครูเนี่ย มันคงไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะนอกจากความเข้าใจในในสิ่งที่เรา เราทำหน้าที่อยู่เข้าใจในตัวเราเองว่าเรามีบทบาทอะไร
อืม
เข้าใจในตัวลูกศิษย์เข้าใจว่าสิ่งที่เราสอนกับลูกศิษย์อยู่วันนี้มันเป็นความจำเป็นมันเป็นความถูกต้องหรือยัง
อืม
ในขณะเดียวกันลูกศิษย์นั้นน่ะเป็นเสมือนสิ่งที่เรากำลังปลูกฝังความดีงามลงไปทั้งหมด ในการสอนไม่ได้ให้แต่ความรู้อย่างเดียวเช่นเก่งคณิตศาสตร์เก่งวิทยาศาสตร์หรือเก่งภาษา แต่ควรจะให้เขามีความดีติดตัวด้วย มันจะได้เป็นเหมือนหลักของจิตวิทยาที่บอกว่าในเรื่องของที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าคนนั้นมีอีโก้อย่างนั้นคนนี้มีอีโก้อย่างนี้ซึ่งในจริงหลักทางจิตวิทยา
อืม
มันก็เหมือนหลักทางศาสนาพุทธแล้วที่เอาความดีกับความ ความชั่วมา balance กันให้ได้นั่นแหละ
อืม
นั่นก็อยากให้ครูทุกคนเข้าใจว่าในสิ่งที่เป็นชีวิตจริงของมนุษย์เนี่ย มันจะต้องมองคู่กันไปด้วยทั้งสองทาง
อืมต้องมีความเข้าใจถ้าคิดจะทำให้เขาเป็นคนดีเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาจะดีได้อย่างไร
ครับ
เราจะเติมเต็มเขาให้เป็นคนดีได้อย่างไร และในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านผอ.ได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ที่โรงเรียนนี้เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปริยัติมุนีและก็ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปในวัดนะครับได้ช่วยกันปลูกฝังทำกิจกรรมต่างๆเช่น การใช้โอกาสต่างๆที่สำคัญทั้งทางศาสนาก็ดีทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดีในการบรรพชาสามเณร หรือการ ปฏิบัติธรรม หรือการให้มี พระวิทยากรพระอาจารย์มาช่วยสอนธรรมะกับนักเรียนนี่ประเด็นหนึ่งครับอันที่สองเราพยายามให้ เด็กนักเรียนหรือคุณครูมีโอกาสไปร่วมกิจกรรมทางศาสนา ในที่วัด ถ้าในที่วัดเราไม่สะดวกเราอาจจะจัดกิจกรรมทางศาสนาที่โรงเรียนเราก็ได้ครับ
อืม
รวมถึงส่งเสริมให้ผู้ปกครองมีความเข้าใจว่ากิจกรรมเหล่านี้มีความสำคัญ
แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่จะจะขอจากท่านผอ ท่านผอได้พูดว่าการจะเป็นครูเนี่ยจะต้องมีความรัก มีความเมตตาให้กับลูกศิษย์ วันนี้อยากจะให้ท่านผอได้ บอกรัก ลูกศิษย์โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดปิตุราชเนี่ย อ่า นี่เราก็มีตัวแทนลูกศิษย์อยู่แล้ว แล้วก็เดินไปเดินมากันเต็มไปหมด
ครับ
ท่านผอรักโรงเรียนนี้ไหมคะ
ความรักที่มีต่อโรงเรียนนี้นะครับหรือโรงเรียนไหนๆที่เราผ่านมา เพราะเราเติบโตมาจากการเป็นเด็กในโรงเรียนซึ่ง
อืม
ในอดีตอาจจะเป็นโรงเรียนที่เป็นสารวัตรซึ่งยังมีความภาพประทับใจเราอยู่นะครับสอนเราสอนชีวิตที่สมบูรณ์ในการเป็นเด็กที่เรียนในสารวัตรเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนี้ถามว่ารักนักเรียนไหม ผมรักนักเรียนเหมือนลูกทุกคน
อืม
นั้นทุกวันที่มาถึงโรงเรียนจะมีเด็กนักเรียนวิ่งมามาสวัสดีมากอดมาทักทายอย่างเงี้ยซึ่ง
ได้เห็นอยู่น่าประทับใจมาก
ครับ แล้วก็พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเราจะส่งมอบความรักให้กับลูกๆด้วยการทำสิ่งที่ดีให้กับลูกๆ
อืม
จัดโอกาสจัดบรรยากาศทุกอย่างให้ให้ ให้สวยงามผมมีความคิดอยู่ว่าการที่เราจะสร้างอะไรให้เติบโตสมบูรณ์ขึ้นมาได้ดีเนี่ยมันต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดีและสมบูรณ์
อืมใช่
เราเพียงแต่เราบอกแต่ในห้องเรียนว่าเด็กจะต้องทำดี แต่บรรยากาศในห้องเรียนไม่เอื้อต่อการทำดีมันก็ไม่ไม่สมควรหรือโรงเรียนบรรยากาศรอบๆโรงเรียนโรงเรียนควรจะดีด้วย
ใช
ทั้ง่ สิ่งแวดล้อมที่เป็นทั้งคนเป็นทั้งธรรมชาติต่างๆต้องดีครับความรักที่มีให้ต่อลูกทุกคนนั้นผมเชื่อว่าเด็กๆที่นี่ทุกคนจะสัมผัสได้ว่าในสิ่งที่ผอ.ของเขานั้นได้มอบอะไรให้เขาบ้าง
อืม
แต่ว่าด้วยใน ในโอกาสอันดีงามอันนี้นะครับก็อยากจะบอกลูกๆทุกคนว่า ครูคนนี้ก็เป็นเสมือนพ่อคนหนึ่งของลูกๆ เพราะครูได้เอาคำว่าลูกศิษย์มาไว้รวมกัน นั่นคือต้องรักนักเรียนทุกคนให้ยิ่งกว่าลูกของตัวเอง รักนักเรียนทุกคนให้ยิ่งกว่าศิษย์ของตัวเองต้องอบรมสั่งสอนเขานั้นเอาความว่าทั้งลูกและศิษย์มารวมกันเนี่ยมันเป็นความที่ยิ่งใหญ่ นั้นเราในฐานะที่เป็นครูเองไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือครูคนอื่นๆผมก็มีความเชื่อว่าทุกคนนั้นจะรัก และเมตตาต่อศิษย์สมอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นครูมืออาชีพเรามีจิตวิญญาณของความเป็นครู เพราะฉะนั้นผมจึงระลึกเสมอว่าการที่จะปลูกฝังเด็กให้ดีที่สุดได้นั้นต้องใช้ความรักความเมตตาความอบอุ่นให้เขามีความรู้สึกว่า เขาอยู่กับเราแล้วเขาปลอดภัยเขาพร้อมที่จะรับในสิ่งต่างๆที่เราจะเพิ่มเติมประสบการณ์ชีวิตให้เขาขึ้นไปเพื่อที่จะเป็น ต้นทุนในการที่จะไปเรียนต่อให้สูงขึ้นครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากที่ให้โอกาสทีมงานได้มาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อพระพุทธศาสนาแล้วก็เพื่อสังคมของพวกเราในการข้างหน้าต้องขอขอบคุณท่านผอ.